นะคะ ลองดูด้วย
มีวิธีแบบว่าช่วยจำไหมคะช่วงนี้มดจำอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ
โอ้โห ต้องคัด
เรียนไป ลืมหมดแล้ว
บ่อยๆ โอ้โห จริงๆต้องดูบ่อยๆ คัดบ่อยๆ จริงๆก็เหมือนกันนะ ขนาดบางทีคำบางคำเห็นหลายๆรอบยังลืมเลย มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ คำที่เราไม่ได้ใช้ก็ ก็มันก็จะลืมง่ายหน่อย เหมือนบางทีภาษาเราเองเราคำบางคำยังนึกไม่ออกเลยใช่ไหม
อืม
เหมือนเราอยู่เกาหลีนานอาจจะไม่ได้ใช้ ภาษาเราเองเรายังลืมเลยจะเอาอะไรใช่ไหม กับภาษาต่างชาตินะคะ
จริง
เป็นเรื่องปกติ
จริงจริงภาษาไทยยังได้
จริงๆใช่ไหม ภาษาไทยยังลืมบางทีเลยใช่ไหม อะไรที่เราไม่ได้ใส่ใจอะ เอาจริงๆนะ เหมือนถามว่าคุณมดเมื่อสองวันก่อนมื้อเช้ากินอะไรจำได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน สมมติว่าคุณมดกินอาหารเหมือนเดิมทุกวันเงี้ย คุณมดจะจำได้ แต่ถ้าแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็จำไม่ได้อะ มันก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจอะ แต่ถ้ามื้อนั้นระหว่างที่กินมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น หรือมันมีความรู้สึกอะไรที่แบบพิเศษ คุณมดถึงจำได้ อ๋อ มื้อนั้นน่ะ กินส้มตำจำได้ เพราะมัน เพราะเพื่อนมาทำให้ มันต้องมีอะไรทำให้เราจำได้ เหมือนกัน ถ้าเราไม่เคยใช้หรือเราไม่ได้ใส่ใจแค่อ่านเฉยๆอะ มันไม่จำจริงๆ นึกออกใช่ไหมคะ เนาะ ก็เหมือนรายละเอียดในชีวิตประจำวัน เหมือนเราทำโดยที่ไม่ได้คิดเอากุญแจไปวางไว้ไหนอย่างเงี้ย ลืมแล้ว แต่ถ้าเราคิดสักนิดนึง แบบเอาใจไปใส่สักนิดนึง มันก็อาจจะจำได้ ได้ง่ายขึ้น หรือว่าพยายามเห็นอ่านบ่อยๆนะคะ นะ ทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆ ใช่ไหม เหมือน เออ ทำมันก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งอะ ใช่ไหม อย่างเช่นเราตอนแรกขี่จักรยานยังไม่แข็ง ว่ายน้ำยังไม่เป็น มันก็ต้องฝึกบ่อยๆ มันถึงจะ มันถึงจะว่ายเก่งขึ้น มันถึงจะวิ่งได้เร็วขึ้น ถึงจะขี่ได้แข็งขึ้นอย่างเงี้ย ก็ ก็เหมือนการฝึกอย่างอื่นๆนะเนาะ นะคะ ไม่เป็นไรทำบ่อยๆ ลืมก็อ่านอีก ลืมก็อ่านใหม่ แต่มันดีอย่างหนึ่งคือเรื่องการเรียนภาษา คำที่เราลืมไปแล้ว เดี๋ยวมันก็กลับมา คือคำศัพท์มันก็วนไปวนมา วนไปวนมาอยู่อย่างนี้แหละ ใช่ไหม คำนี้ลืม อ่ะ เดี๋ยวผ่านไปสองบทนี้ คำนี้ก็มาอีก เดี๋ยวเราได้เห็นอีก ผ่านไปอีกสองบท เดี๋ยวมันมาอีก เดี๋ยวเห็นอีก เดี๋ยวเห็นบ่อยๆ ก็จำได้เองนะคะ คำไหนที่เราต้องใช้หรือเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน พยายามท่องไว้ก่อน คำไหนที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้ใช้ ก็ไม่เป็นไร ก็ดูผ่านๆ ดูบ่อยๆ จำไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็มาอีก หรือคำบางคำไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างเงี้ย ในชีวิตนี้ก็อาจจะไม่ต้องได้ใช้อยู่แล้ว ก็เออแค่ฟังได้ เออรู้บ้างว่าเคยเรียนแล้ว ก็พอ บางคำ สมมติคำว่าสูบบุหรี่เงี้ย เราไม่สูบบุหรี่ เราเป็นคนที่ไม่ไปซื้อบุหรี่ เราไม่ต้องจำว่าบุหรี่เรียกว่าอะไร มันก็คงไม่ได้เดือดร้อนกับชีวิตเราอย่างเงี้ย สมมตินะคะ อาจจะมีคำแบบนี้ใช่ไหม นะ อันเนี้ยก็ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ คำไหนที่เราคิดว่าสำคัญเราควรรู้ ก็พยายามท่องบ่อยๆ พยายามใช้ คำไหนที่จำไม่ได้
การบ้านก็
ไม่เป็นไร
การบ้านก็ไม่ได้ส่งช่วงนี้จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ เรียนแบบไม่เครียดเนาะ
จริง
อืม นะคะ
เป็นยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
เอาจริงๆการบ้านเราก็เพื่อให้นักเรียนได้ไปฝึกนั่นแหละแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบเควสบังคับตัวเองต้องฝึกต้องต้องส่งทุกบทนะบทไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ยากมากง่ายๆก็ไม่ต้องส่งก็ได้นะบทไหนรู้สึกว่าเอ้ยบทเนี้ยรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจอยากฝึกมันเป็นแกรมมาที่งงๆอย่างเงี้ยก็ฝึกแค่นั้นก็ได้นะคะ
ที่มัน
อย่างเช่นบทไหน
มดทำแล้วแหละแต่มันแบบว่าได้มั่งมีมีได้มั่งได้มั่งก็เลยยังไม่ได้ส่งค่ะ
ง่ายแบบ ไม่ได้ ใช่ไหม ได้ค่ะก็ค่อยๆทยอยส่งมาเนาะอย่างเช่นเล่มหนึ่งเงี้ยง่ายๆเงี้ยคุณมดไม่ได้อะไรใหม่เลยคือไม่ได้ไม่ได้ความรู้ใหม่เลยก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ดูผ่านๆอ๋อโอเคคำศัพท์บางคำไม่รู้ก็แค่นั้นก็พอคือไม่จำเป็นต้องเอาเวลาไปทำอะไรที่ที่มันทำให้เราเสียเวลาก็ได้นะคือมันไม่จำเป็นเหมือนเรามีเวลาแค่วันหนึ่งเรามีเวลาอ่านหนังสือแค่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเอาไปฝึกอะไรที่มีประโยชน์ดีกว่าอย่างเช่นบทหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าอ่านรอบเดียวจำไม่ได้ก็อ่านสองรอบอีเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าดูผ่านๆเราจำได้หมดไม่จำเป็นต้องไปนั่งไล่ทำแบบฝึกหัดเล่มหนึ่งแล้วก็ได้นะคะใช่ไหมตอนเล่มหนึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรด้วยแหละมันค่อนข้างจะง่ายอ่ะเล่มหนึ่งเล่มหลังๆบทหลังๆถ้ารู้สึกว่ายาก
ค่ะ
ก็สามารถไปทบทวนได้เล่มสองก็เหมือนกันนะมันก็จะมีบทที่ง่ายบ้างยากบ้างสลับกันไปบางบทเราคำศัพท์รู้เยอะก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งทำก็ได้นะทำแค่บางส่วนก็ได้เช่นส่วนคำศัพท์มันง่ายมานั่งโยงโยงโยงไม่เป็นไรก็ดูดูเฉยๆก็ได้แต่อย่างเช่น part การแต่งอย่างเงี้ยเราอยากจะลองเขียนเองเราก็ส่งมาส่งมาแค่ตรงนั้นหรือไม่ก็แค่ถามแค่ตรงที่ลองทำแล้วไม่เข้าใจก็ได้จะได้ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะอ่ะแล้วไม่อยากทำมันต้องมานั่งนั่งทำชั่วโมงสองชั่วโมงมันเหนื่อยเงี้ยก็คือดูผ่านๆเอาแค่ตรงไหนทำไม่ได้หรือตรงไหนที่ดูยากเอาแค่ทำ
ค่ะ
part การอ่านก็พอหรืออะไรเงี้ยเอาที่รู้สึกว่าเออเราอยากเรานี้เราฝึกได้แค่ไหนก็ก็ฝึกแค่นั้นนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ทุกครั้งฝึกจะต้องนั่งอ่านสองชั่วโมงบางทีครูก็บังคับตัวเองเหมือนกันนะทุกวันอยากให้ตัวเองแบบนะพยายามนะเตรียมการสอนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องนั่งเตรียมการสอนเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็เหนื่อยบางทีก็วันไหนเหนื่อยก็อย่างน้อยขอให้ได้เตรียมสักสิบนาทียี่สิบนาทีก็ยังดีก็อย่างน้อยสิบนาทียี่สิบนาทีก็ยังดีอย่างเงี้ยนะเออก็บอกตัวเองอย่างน้อยวันนี้อ่านแค่สิบนาทียี่สิบนาทีก่อนนอนก็ยังดีนะคะเพราะจริงบางทีสอนระดับสูงสูงครูบางคำบางคำหลายคำครูก็ไม่ได้ใช้ตลอดบางคำที่แบบบางคำก็ลืมก็มีบางคำก็ยากมากๆก็มีมันสอนระดับมหาลัยหรือสอนระดับสูงๆอะคำหลายคำคือไม่ใช่คำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยครูก็ต้องมาทบทวนก่อนเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างเหมือนกันนะคะไม่ใช่จำได้ทุกคำไม่มีใครจำได้ทุกคำจริงๆนอกจากว่าคำที่เราใช้บ่อยๆอะเนาะนะคะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
มีอยู่แล้วแหละเรียนแล้วลืมเป็นเรื่องปกติมากใครมันจะเรียนแล้วจำได้หมดใช่ไหม
저 도 태국에 살아서
ก็ สมองเบลอเบลอ
많이 잊어버렸어요.
เออค่ะยังสอบก็บางทีก็ลืมภาษาเกาหลีก็ยังมีเลยคำบางคำอย่างเงี้ยนะคะอยู่ภาษาไทยอยู่เมืองไทยสองปีก็ภาษาไทยก็ก็ยังจำได้ไม่หมดเรียนแล้วก็บอกแล้วก็บอกอีกบอกแล้วก็บอกอีกก็ลืมอีกก็มีเหมือนกัน นะคะ ปกติเรื่องปกติใช่ไหมนะคะไม่ต้องคิดมากเนาะก็ดูบ่อยๆก็ดูดูไปเออ
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะโอเค
감사합니다.